ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาทำซุปตัวนี้นะคะ ก็คือต่อจากอันที่แล้วที่ทำตัวขนมปังไว้มีน้องๆถามว่าไอ้ตัวซุปมันคืออะไร ตัวนี้คือซุปจากถั่วเลนทินนะคะ ถั่วเลนทินพี่ใช้สีส้ม เดี๋ยวจะมาสอนวิธีทำให้นะคะ ก็คือข้น อร่อย อิ่มท้องค่ะ บางครั้งทำเป็นอาหารกลางวันที่บ้าน ก็คือเบาๆ กินคู่กับขนมปังอะเนาะ บีบมะนาว มีประโยชน์นะคะ ตัวนี้แล้วเป็นที่นิยมมากเลยที่ตุรกี ถ้าใครมาจะเห็นบ่อยมากเลย เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้มาทำซุปนะคะ ตัวนี้ค่ะ รู้จักกันไหม ตัวนี้เรียกเลนทินใช่ไหม ที่นี่เรียก mercimek mercimek จะมีหลายสี สีเหลือง สีส้ม สีเขียว บ้านพี่ใช้สีส้ม ใครมีสีเหลืองใช้สีเหลืองได้นะคะ ซุปคือซุปตัวนี้ที่เราจะมาใส่ขนมปังนะ หนึ่งแก้ว หนึ่งแก้วกับหนึ่งถ้วยตวงเท่ากัน นะคะ บ้านพี่หลายคนไง แก้วครึ่งพอค่ะ เอาไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำไว้นะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ใช้หม้อค่ะนะคะ แล้วก็เปิดแก๊ส เติมน้ำมันลงไปค่ะ พอประมาณประมาณเศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวง แล้วก็ใส่ตัว tomato paste หรือซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ ที่ตุรกีเรียก domates salça นะ ถ้าใครไม่มีใช้มะเขือเทศสักสองลูกอะค่ะ ฝนเอาแต่น้ำเขา แล้วก็เอามาผัด นะคะ ผัดสักพักให้เขาแบบ ให้เขาเข้ากันกับน้ำมันนะคะ ตัวนี้ทำง่ายค่ะ ทำไม่ยากเลย ก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ ตัวนี้เป็นยี่หร่าบดนะ เป็นคิมยอนนะคะ ภาษาตุรกี มีพริกไทยค่ะ แล้วก็พริกป่นหวาน เออใส่พวกเครื่องเทศไปเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูใต้คลิปนะคะ หลังจากนั้นก็ผัดแป๊บนึงค่ะ ผัดผัดเนี่ยแค่สองสามทีเนี่ยค่ะ ให้เครื่องเทศเขาเข้ากับน้ำมัน แล้วเราก็ใส่ตัวถั่วลงไปเลยนะ เสร็จแล้วพี่เติมคนอลงไปค่ะ เพราะว่าใส่เกลืออย่างเดียวมันไม่ถูกปากพี่เลยอ่ะ พี่ก็เลยต้องเติมคนอลงไป mercimek çorba เนี่ยนะคะ ซุปตัวนี้มันมีหลายสูตร บางบ้านใส่หอมใหญ่ลงไปหนึ่งหัว ใส่มันฝรั่งลงไป หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่แครอทลงไป หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ผัดสักสองนาทีนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปแบบพี่นี่แหละนะคะ เติมน้ำเท่าไหร่ เติมน้ำ ดูนะคะเลยครึ่งหม้อมาค่ะ เพราะว่าของพันนี้เดี๋ยวมันจะข้นขึ้นทำซุปเนี่ย เราจะแค่ต้มให้ถั่วเขาเดือด แต่บ้านพี่ไม่ได้กินแบบใส่พวกผักลงไปด้วย เพราะว่าไม่อย่างนั้นรส มันจะกลบรสถั่ว เขาบอกเขาไม่ชอบกินกันเนาะ แต่ว่ามันจะมีรสหวานของผักอ่ะ ใครจะเติมผักลงไปก็ได้ นี่นะคะพอเขาเริ่มเดือดนะ พอเริ่มเดือดเราก็หรี่ไฟเลยค่ะ เป็นไฟอ่อน นะ มีไฟเป็นไฟอ่อนเลยค่ะ เปิดนะคะ แล้วหมั่นคนเป็นระยะระยะนะ เพราะว่าบางครั้งอ่ะ มันจะติดหม้อ แต่ของพี่เนี่ยพี่ไม่ต้องเปิด เพราะว่าของพี่มันเป็นแกรนิตไง เป็นแกรนิตมันไม่ติดหม้ออยู่แล้ว นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นน้องๆเนี่ย เปิดแล้วก็หมั่นคนแล้วก็ปิด นะ เสร็จแล้วนะคะ ดูนะ ต้มประมาณ สิบห้านาที พอเขาเริ่มเดือดอะนะ ไม่นาน เขาสุกแล้วค่ะ นี่ นะคะ เขาสุกแล้วลองชิมดูก็ได้ ลองชิมดูก่อน คือถ้าเขานิ่มอ่ะแปลว่าเขาสุกแล้ว แล้วทำยังไง ใครมีเครื่องปั่นซุปนะคะ
ปั่นเลยค่ะ ปิดแก๊สก่อนนะคะ แล้วก็ปั่นเลยค่ะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นซุป ถ้าใครไม่มีนะคะ รอให้เขาเย็นก่อน แล้วค่อยเอาไปใส่เครื่องปั่นแล้วปั่นอีกทีนะ ปั่นนานขนาดไหนก็คือปั่นแค่ละเอียดเท่าที่เราอยากกินนะคะนะ เท่าที่เรารับได้
นี่ค่ะปั่นเสร็จแล้วเขาก็จะได้เนื้อเนียนแบบนี้ อันนี้ก็ยังไม่เนียนมากนะ นะคะ แล้วก็ชิมรสนะคะ อันนี้ยังไม่เค็ม ก็เติมเกลือลงไปนะ ก็คือเติมเกลือตามชอบนะคะ ที่ตุรกีเนี่ย เขาชอบใส่ตัวนี้กัน แม่แฟนพี่ชอบใส่คิคิกนะคะ ใครไม่มีไม่ต้องใส่ นะ ใครอยากเติมแบบรสชาติเขาเรียกว่าสมุนไพรอะไร อันนี้คือพริกไทยนะคะ พี่ก็เติมเพิ่มไปเพราะมันยังไม่ได้ คนค่ะ มันข้นอ่ะ มันข้นเกิน ถ้าข้นเกินเติมน้ำนะคะ เติมน้ำแล้วก็ต้มให้เดือด อันนี้ข้นไปหน่อย เติมน้ำขนาดไหนคะ ตามความเราพอใจเลยค่ะ ความข้นนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ต้มให้เดือดอีกที นะคะ เสร็จ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกัน ตัวนี้นะคะ ถ้าทิ้งไว้ให้เย็นนะเขาจะข้นขึ้น ข้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอเราจะมาอุ่นกินอีกที เราก็เติมน้ำลงไปอะค่ะ เติมน้ำลงไป แล้วก็อุ่น แล้วก็กินอีกทีได้นะ เนี่ย พอเขาเดือดเนี่ย พอเขาเดือดก็ปิดแก๊สเลยค่ะ นะคะ เสร็จละ ง่ายๆ ง่ายไหม ง่าย เหมาะกับวันที่หนาวๆค่ะ อุ่นนะ อุ่นอิ่มท้องนะคะ ถ้าใครใช้อีตัวเนี้ย อีตัวถั่วเนี่ย สีเหลือง สีก็จะมาเป็นสีเหลืองแต่อีตัวเนี้ยมันจะออกมาเป็นสีส้มๆแดงๆนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันใส่อี tomato paste ไง ซอสมะเขือเทศเข้มข้นอ่ะ มันเลยทำให้สีเขาแดง ไม่งั้นสีเขาจะชืดๆนะคะ ไปแล้ว
น้ำซอสโรยหน้าซุปนะคะ พี่ใช้น้ำมัน สี่ห้า ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็โรยพริกป่นหวาน ใครชอบเผ็ดโรยพริกป่นเผ็ดลงไป ตั้งไฟให้เขาเดือดนิดๆค่ะ แล้วก็ปิดเลย หรือใครจะใช้เนยแทนน้ำมันก็ได้นะคะ
ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ตัวเนี้ยถ้าบีบมะนาวอ่ะจะอร่อยค่ะ จะออกเปรี้ยวๆ แล้วก็ถ้าเป็นคนไทยเราใช่ไหมก็จะเติมพวกพริกป่น พวกพริกไทยนะ เติมไปเยอะๆค่ะ อร่อยค่ะ ลองดูนะคะ เหมาะสำหรับวันหนาวๆ แล้วตัวเนี้ยมันอิ่มท้องด้วยนะ มันทำให้แบบ เหมือนกับว่าอะไรทำให้ร่างกายอบอุ่นแล้วก็อิ่มท้องด้วยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ